แม่กำลังดูพฤติกรรมของพวกเธออยู่
มันยังไงคะแม่
แม่กำลังตื่นตาตื่นใจกับเวทีนี้มาก
เร็ว
แม่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
เดี๋ยว มีเต้นอะไรแปลก
จิ้มจิ้มจิ้ม
แม่จะได้เห็น
ๆ ตอนแรกแม่ก็
ปกว่านี้นะคะ
คิดว่าทุกคนสวย
ขอออเดอร์เร็ว
สวย
ละมุนละไม
ค่ะ
เร็วๆทุกคน
เร็ว
เป็นผู้หญิงภาพ
ระหว่างฟังแม่ไปนะคะ กด
เร็ว
พอตอนนี้เจอ highlight of the show
ค่ะ
แม่เริ่มตกใจว่าเวนี้แปลกๆเหมือนกันเนาะ
นี่แหละค่ะแม่
นำเสนอความสวยแบบพิสดารนะครับ
แต่ว่าความพิสดารนี้นำมาซึ่ง
เร็วๆทุกคน
ค่ะ
ออเดอร์นะคะแม่เชื่อหนู
นี่แหละคือความแกรนแม่
นะคะ
เนี่ยแหละค่ะคือความแกรน
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคือ
เพราะฉะนั้นถ้าจะ grand กว่านี้ก็คือต้องซื้อสินค้าแกรน
เร็ว
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
รีบจิ้มจ่ายจบเลยพี่โชว์ไปเร็ว จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ
จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ
อายเขาอายเขาเร็วเร็ว
จิ้มจ่ายจบ
เร็ว
จบ จิ้มจ่ายจบ
เร็ว333,000เร็วเร็ว
จบ
และจิ้ม
เร็วเร็วเร็ว
และจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบจิ้มจิ้ม
ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราสองคนเข้ากันได้ดีขนาดนี้
ชำระเงิน
ฉันรักเงินฉันรักเงินนะฉันรักเงินนะฉันรักเงิน บอสก็รักเงินนะบอสก็รักเงินนะ
เร็วเร็วเอา